สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy Korn นะฮะอยู่กับเกมมือถือ D_CIDE TRAUMEREI ทำอะไร นั่นแหละนะครับ D_CIDE TRAUMEREI นะครับผม ก็เป็นเกมแนวเกมมือถือนะญี่ปุ่น นะครับ ไปดูกันว่ามันยังไงแล้วเราไปมั่วกันดีกว่า นะครับผม โอเค นี่เข้ามาแล้วครับหน้าตาก็ประมาณนี้เลย นะฮะก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยเข้ามาที่ตรงอันที่สองนะผมที่มีภาษาญี่ปุ่นขึ้นนะตรงนี้นะฮะ มันคือเป็นคล้ายๆ story เนาะใช่ไหมนี่ครับคล้ายๆ story คล้ายเนื้อเรื่อง นะฮะก็กดเข้าไปที่อันแรกเลยครับผมก็จะมีพวกโหลดพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็จะโหลดแบบ0เมกก็ได้โหลด3เมกก็ได้ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะอาจจะเป็นแบบ โหลดดานหรือโหลดอะไรไม่รู้นะครับผมก็ช่างมัน อันนี้แล้วแต่สะดวก มาแล้วก็จะมีเนื้อเรื่อง อ๋ออาจจะโหลดเนื้อเรื่องเป็นพวกแบบมีเสียงหรือเปล่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ อะไรทำนองนี้นะครับผมก็ skip ไปเลยนะถ้าใครไม่ได้ดูเนื้อเรื่องนะฮะข้ามไปเลย โอเควิกดผิด อ๋อโอเคครับผมอ่ะอันเมื่อกี้มันเหมือนไม่มีการต่อสู้นะก็อาจจะเป็นพวกเนื้อเรื่องอย่างเดียว นะครับ อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันโอเค ตามนั้น ทีนี้น่าจะมีการต่อสู้แล้วเพราะมันมีคำว่า AP5 นะกดเข้าไปครับผมนี่จะมีศัตรูที่เราต้องเจอนะครับ แล้วก็ จะบอกจัดทีมครับผมก็จัดทีมยังไงครับกดคลิกเข้าไปนะครับเนี่ยก็เลือกทีมลงได้เลย ชึบครับชึบครับ อะไรแบบนี้นะครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นพวก คล้ายๆมันคืออะไรวะ พวกบวกส skill บวก status อะไรต่างๆคล้ายการ์ดแล้วกันนะการ์ดบวก status อะไรเงี้ย นะครับก็เลือกลงได้เลยนะครับผมหรือกดที่ปุ่มนี้ฮะ ข้างล่างตัวเลขนะตรงนี้มันจะขึ้นแถบ คล้ายๆว่า search หานู่นนี่กดไปเลยครับผมก็จะ auto ทีมที่ดีที่สุดให้ อะไรประมาณนี้ <laughs> ขี้เกียจก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคจัดไปส่วนนั้นอื่นๆผมไม่รู้นะฮะ อันนี้แค่เปลี่ยน ไม่มีอะไรครับผมอันอื่นๆไม่รู้เว้ย นะฮะ เฮ้ยอะไรวะกดออกก่อน โอเคเลยจบกัน อันนี้มั่วเลยนะ อันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้คือเปลี่ยนเป็นดู skill ใช่ไหม นะครับแล้วก็ Ultra Force นะครับน่าจะเป็นไม้ตายหรือเปล่า เอาว่าเปลี่ยนเป็นดู stat นะอันสุดท้ายนะครับด้านล่างก็ผมกดไป มีให้โหลดอีกแล้ว โหลดสิ ใน option ผมว่าน่าจะมีแบบ Download ทั้งหมดให้นะเพราะว่า บางทีมานั่งโหลดอย่างเงี้ยแม่งเสียลมนะครับผม โอเคฮะมาแล้ว โอเค น่าจะมีเสียงคำพูดนะ เหมือนโหลดเสียงแหละนะครับผม ก็อันนี้ตัดสินใจเอา <laughs> ว่าจะโหลดอะไรยังไง แล้วแต่นะครับผม ถ้าใครอ่านเนื้อเรื่อง ดูเนื้อเรื่อง ฟังอรรถรสของเสียงอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ นี่ครับผมตัวเกมฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ ภาพสวยเลย โดนโจมตีครับผม เป็น turn-based นะ นะครับลืมบอก ก็อย่าเพิ่งเดชึบโอเค มาอันดับแรกครับเราเลือกศัตรูก่อนเลย นี่มัน auto เมื่อกี้นะฮะ เลือกศัตรูครับจิ้มเอาแบบนี้ชึบชึบชึบแล้วก็ด้านขวามือเรานะจะเป็น skill นะครับ ก็เลือกเอาแบบนี้นะฮะตัวไหนจะโจมตีอะไรใช้ skill อะไร กดค้างก็จะมีความสามารถบอกนะครับ แต่อ่านไม่ออกนะครับผม อันนี้เป็น heal ใช่ไหม กดที่เพื่อนนะฮะ อ๋อสับตรงนี้ได้แล้ว ชึบ heal ให้เพื่อนอย่างนี้นะฮะ แล้วก็โจมตีแบบนี้ครับผม โอ้ยจ้า นี่เราเรียบร้อยไปหนึ่งโซคุระ อ่ะ skill นี้ใช้ได้แล้วมีท่าไหมนี่มาโจมตีธรรมดาไปหนู skill ต่างๆใช้แล้วก็จะมี delay นะครับ ก็ค่อยๆดูว่าจะใช้อะไรตรงไหนนะครับผม อ่ะ wave 2มาโจมตีธรรมดาไปหนูชวบชวบมีธาตุให้ดูไหม ไม่มีนะครับ มี option มีแค่เรื่องเสียงเนาะโอเคต่อเนื่องดีกว่า ตัวเกมมี auto ให้นะครับ ด้านบนแล้วก็ speed ด้วยนะครับ กดได้เลยนะครับ ตั้งแต่แรกๆเลย ไม่ต้องแบบเล่นให้ถึงอะไรนี่ speed นิดนึงแล้วกันเพื่อความรวดเร็ว จัดไปครับโจมตีตัวนี้ อู delay นานเหมือนกันนะเนี่ย พวกไอ้สาย heal เนี่ยสวยงาม มัน buff ว่ะโจมตีมันไม่ละอ้าวไม้ตายมาครับผม ต้องใส่เหมือนกันอีหนูยัง 69% นะฮิวเพื่อนไปแล้วกันครับผม นี่ก็ยัง 67% มาดูไม้ตายกันชวบสับมาไม้ตายอีกคนหนึ่ง ตาแดงข้างเดียว <laughs> อลังการพอตัวนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการต่อสู้นะ อะไรทำนองนี้ โอเคเรามาดูระบบอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับอย่างรวดเร็วนะอันที่2ล็อกอยู่นะอะไรไม่รู้29นะครับอาจจะเป็น ด่าน2 29หรือเปล่าไม่รู้ นะครับก็ช่างมันนะไม่รู้กันเองอันนี้เป็นการเข้ามาหาพวก วัตถุดิบในการอัพ เลเวลอัพตัวละครนะส่วนใหญ่ก็เป็นแนวๆนี้แหละ นะครับลงได้วันละ2ครั้งนะเท่าที่เห็นนะครับ ประมาณนี้ อันอื่นๆก็ยังปิดอยู่นะจ๊ะไปลองเล่นกันดู แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยผมไม่รู้มันคืออะไรมันมีในเรื่องของเวลาด้วยเห็นไหม 10/18 นะครับ 2 3 ทุ่ม 59นะครับ ไม่รู้คืออะไร เป็นอันนี้ป่ะอีเวนต์หรือเปล่านะครับอาจจะเป็นอย่างนั้น โอเคอันที่3ครับผมด้านล่างนะนับจากด้านล่างนะครับก็จะเป็นการจัดทีมจัดตัวนะครับผมอย่างที่บอกก็กดจิ้มเข้าไปได้เลย นะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นพวกของ อัปเกรดตัวละครนะครับคล้ายๆการ์ดนะ ต่อมาครับผมเป็นอันที่1 4นะครับเป็นรูปคล้ายๆสายฟ้าตรงนี้นะครับ คือการเข้าไปที่อัปเดตตัวละครนะครับผมกดเข้าไปครับผมจึ๊บ นะแบบนี้เรากดเลยครับเนี่ยมีของให้ใช้ใช่ไหมเราก็กด max มาเลยเราอยากใช้ตัวไหนนะครับก็อัดเข้าไป นี่เพิ่มเลเวลอย่างรวดเร็วนะครับ นี่สามารถกดดูได้ด้วยนะ ชิงน่ารักจริงเชียวนะครับ เอาน้องคนนี้ดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะฮะ มีทงมีทิปบอกด้วยนะครับถ้าใครอ่านออก <laughs> อันที่2ครับผม อันที่2จากอันที่4ในอันนี้ น่าจะเป็นการอัปเกรดการ์ดนะฮะ ใช่ไหมวะ โอเคนี่ครับใช้อัปเกรดการ์ดโอ้ ทับ80กันเลยทีเดียว ก็อัพไปเลยครับผมมีอะไรอยากอัพอันไหนก็อัพนะครับแต่ถ้า ดูให้ดีก็ให้มันดูว่ามันบวกอะไรนะครับ อันไหนบวกอะไรอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม มันเหมือนจะเป็นธาตุด้วยนะเนี่ยเห็นไหม ธาตุลมปะเนี่ยสีเขียวในข้างล่างธาตุลมธาตุหรืออะไรไม่รู้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือธาตุหรือเปล่าหรือเป็นประเภทของ การ์ดนะครับก็อัปเกรดไปครับนี่ ทีเดียวก็เฟี้ยวได้ วิ่งขึ้นมาเยอะเลยนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับการอัปเกรดนะครับ อันสุดท้ายนะครับผม ไม่รู้คืออะไร <laughs> ไม่มีอะไรให้โชว์นะครับ ก็ต่อเนื่องกันด้วยไปที่อันที่5นะครับเป็นคล้ายๆน้ำชานะครับตรงนี้ กดเข้ามาก็จะมี แบบนี้นะครับผมเหมือน เป็นประเทศไหม นะครับแล้วเราก็กดเข้าไปนะมันจะมี 5/5-1 มันถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยกดเข้าไปเล่นนะครับผม เนี่ยประมาณนี้ มันก็คือไอ้ตรงนั้นจะลด เหมือนวันหนึ่งลงได้แค่5 ครั้งหรือเปล่า อะไรทำนองนี้เห็นไหมกดปุ๊บเห็นไหมเหลือ 4-3 ละนะครับเหมือนกดเข้ามาเอาของอะประมาณนี้ แล้วก็ทางซ้ายบนนะฮะมีอะไรไหมไม่มี ทางซ้ายล่างก็จะมีอ๋อมันเป็นนี่นี่หว่าวันหนึ่งน่าจะได้6นะครับเนี่ยเห็นไหม4/6นะครับผมของเรามันเหลือ4พอดีนะ ด้านซ้ายล่างนะครับ มันอาจจะมีอะไรบังอยู่นะก็เป็นรูปจักรยานนะครับกดเข้าไปครับปุ๊บ ไป Download Download เสียงนะเราไม่โหลดเป็นคล้ายๆเนื้อเรื่องแน่นอนมาในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็จะไม่มีเสียง กด skip ได้นะครับตามสูตรได้รับ item ประมาณนี้ นะครับแล้วก็อันล่างครับผมของด้านซ้ายล่างครับมันคือ ตัวละครที่เราได้รับนะแล้วก็ตัวละครที่ยังไม่ได้รับ กดจิ้มได้ไหม กดดูน้องคนนี้ดีกว่า ชเวบ กดเข้ามาครับผมแน่นอนเหมือน เกมสร้างความสัมพันธ์นะฮะ นี่ มันจะมีเสียงอะ คือกูต้องโหลดให้หมดใช่ไหม <laughs> นะครับโอเคช่างมัน อันแรกคือเป็นเนื้อเรื่องของตัวละครนั้นๆนะครับแล้วก็อันที่สองเป็นเสียงนะเป็น The Voice นะครับอันไหนที่ล็อกอยู่ก็ ใช้ไม่ได้นะครับอันต่อมาเป็น Costume นี่แน่นอนนะครับแล้วก็อันที่สี่เนี่ยเป็นของขวัญนะครับก็คือ ให้ของขวัญนั่นแหละเพิ่มความสนิทสนม อะไรวันนี้ก็จะปลดล็อกนู่นนั่นนี่ นะครับแต่ยังไม่รู้ปลดล็อกอะไร ที่รู้คือมันต้องมีระบบเสียงแหละ <laughs> ตามนั้น เลเวล2ละ โอ้ได้ค่า status ด้วยนะครับสำหรับตัวละครนะโอเค ก็เพิ่มความสัมพันธ์เอานะครับผม นี่มีตัวละครหลากหลายนะนี่ มีตำรวจด้วยเหรอ อ๋อทรงบึ้มอยู่นะคนนี้ <laughs> อะไรของกูเนี่ยอุ้ยตัวละครมีเยอะเหมือนกันนะครับ โอเคตามนี้ อ่ะก็หน้านี้ก็น่าจะหมดประมาณนี้นะครับไม่น่าจะมีอะไรละ ต่อมาครับผมเป็นรูปวิงวิงนะครับ ข้างๆรูปน้ำชานะเมื่อกี้ อ่ะเป็นการเปิดกาชานะสำหรับเกมนี้โดยเฉพาะนะครับผมซึ่งก็เดี๋ยวเราเปิดกาชากัน มี 6,000 ใช่ไหม มีตู้ให้เลือกไหม มีตู้ให้เลือกเหมือนกันเนี่ยนะฮะ น้องเฮียได้แล้วอ่ะ อันนี้คืออะไร เป็นท่าไม้ตายแน่เลยนะครับผมว่านะนี่เห็นไหม เพราะมันขึ้นเป็น skill ดูสิ นี่เป็นท่าไม้ตายแน่นอนนะครับ อ๋อเกมนี้มี skill ขึ้นอยู่กับการ์ดไอ้นี่แน่เลยที่ใส่นะครับผมอ่ะมาเปิดกัน Let's go นี่เปิดกาชาครับผม วิ่งวิ่งวิ่งมีสีทอง3อันนะฮะต้องเป็น SSR แน่นอน <laughs> มันได้เป็นตัวละครนี่ ได้เป็นการ์ด ได้เป็นการ์ดจริงด้วยนะครับ เป็นการ์ดโจมตีตรงนี้นะครับผมซึ่งคิดว่าน่าจะเป็น skill นะครับ โอเคน่าจะพอรู้เรื่อง อ่ะโอเคทีนี้ เดี๋ยวเราไปใส่อุปกรณ์แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นอีกสักหน่อยนะครับเดี๋ยวขอ ดูให้มันนี่อะไรให้มันหมดก่อนแล้วกัน ต้องใช้ ของแพงว่ะ ต้องใช้เพชรที่แบบว่าเพชรเสียเงินนะครับตู้นี้ ลองตู้นี้ไป <coughs> โอเคครับผมประมาณนี้ ต่อมาครับผมเป็นรูปปลานะครับด้านล่างเห็นรูปชัดๆว่ามันเป็นปลานั่นเอง มันคือโอเคถ้าเป็นอย่างนี้คือร้านค้านะครับก็เราก็ต้องใส่ ว่าเรามีอายุเท่าไหร่นู่นนั่นนี่นะซึ่งร้านค้าเนี่ยไปดูกันเองนะว่า จะซื้ออะไรนะ <laughs> นะครับประมาณนี้ อันนี้เป็นพวกของแรกแน่นอนนะครับโอเคแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเป็นรูป คล้ายๆ setting หรือโปรไฟล์อะไรต่างๆนะก็เข้ามาดูตัวละครนู่นนั่นนี่ได้ แบบนี้นะครับอันแรก อันที่สองก็ผมเป็น ของที่เรามี item นะ แล้วก็ อันที่สามนะครับ เป็นอะไรเอ่ย เป็นเนื้อเรื่องใช่ไหม น่าจะเป็นเนื้อเรื่องแหละที่เราข้ามๆอ่ะ ที่ไม่ได้ดูอ่ะ ใช่ปะวะ โอเคใช่นะครับก็เป็นเนื้อเรื่องนะครับมาดูทีหลังได้ ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ ด้านล่างเนาะ ด้านล่างครับเป็นโปรไฟล์นะครับ อะไรประมาณนี้ ID มีด้วยนะครับผมน่าจะใช้ ID ในการเพิ่มเพื่อนหรือเปล่า อันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้อะแต่มันมีให้แบบเต็มเลย <laughs> นะครับแล้วก็อะไรเอ่ยน่าจะเป็นพวก คำแนะนำนะ แล้วก็จดหมายคืออะไรนะครับไม่รู้ครับผมข้ามไปแล้วกัน setting ครับผมเกมนี้อย่างที่บอกมีแค่นี้ ไม่มีอีกนี่หว่า เปิดใช่ไหม เปิดอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเสียงแล้ววันนี้ล็อกอยู่ นะครับ โอเคน่าจะเป็นพวกเสียงอะไรล็อกอยู่นะครับแล้วก็ อันนี้ต่างๆนะครับไม่เหมือนไม่มีโหลดนะมีป่าวะ มันต้องมีแหละ อันนี้เป็น ID เรา กดเข้าไปอ๋อน่าจะเป็นพวกไอ้นี่ป่ะ สร้าง ID เพื่อย้าย เนี่ยเขียนในดง ID อะไรเงี้ยใช่ไหมเพื่อย้าย หรือ เปล่าถ้ามันขึ้นว่าพลาสนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้คืออ๋อไม่ต้องอัพ อะไรนะ Google ได้เลยโอเค แล้วก็อันสุดท้ายน่าจะเป็นออกไปจากหน้าจอนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้นะฮะเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวผมจัดทีมก่อน ช่องแว็บ เปลี่ยนให้ไหม ไม่มี skill โอเค skill โอเคคืออะไรวะ ที่ได้มาเมื่อกี้ไปไหนแล้ว นี่ อยู่กับคนนี้ เราอาจจะไม่ได้ skill ป่ะ แน่ๆเลย นะครับ จัดไปสักหนึ่งบทเพลงนะ Let's go มาครับผม ดูเล่นนะชุบครับปุ๊บครับ ผมจะดูไงว่า skill อะไรมันเปลี่ยนไหมนะฮะ อยากรู้เหมือนกัน หรือว่าเราไม่ได้ก็ไม่รู้นะที่แบบ เป็นสีทองทองนะครับอาจจะเป็น skill โง่ๆธรรมดาไม่มีอะไรก็ได้ นะครับ ฟันทีเดียวสามตัวเลยเว้ย โดนโจมตีอย่างเมามันฟาดดิเอ้า เราไม่ได้กด auto เราไม่ได้กด auto ออก โอเคอ่ะช่างมันครับประมาณนี้แล้วกันไปลองดูกันเองแล้วกันนะครับผมก็ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ก็ ฝากไว้ที่นี้ละกันนะครับไม่น่าจะมีอะไร นะครับผมโอเค ไปละ โอ้เปลี่ยนตัวละครได้นะครับ โอเคไปจริงๆแล้ว บุยบุย